สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่หลังบ้านค่ะ จะมาทาน ดูค้าง ของไอ้ฟักหอม เพิ่งทำค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาเลื้อยเขาตรงนี้ นี่เขาก็เป็นดอกแล้วค่ะ ฟักหอม ก็อันนี้ก็ฟักทองก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นตรงนี้ เลื้อยขึ้นไป ข้างบน อันนี้จะไม่ให้เขาได้อยู่ข้างล่าง อันนี้ให้เขาขึ้นข้างบน เพราะว่า ติดบ้าน กลัวลงข้างล่างแล้วกลัวมันรก ก็เลยเอาให้เขาขึ้นข้างบนค่ะ อันนี้ก็เป็นแตงกวา แตงกวากำลังออกดอก ก็เลื้อยขึ้นไปข้างบนเหมือนกันค่ะ ที่เดียวกันเลยค่ะ เป็นดอกเยอะเลยค่ะ ที่จริงปลูกเยอะกว่านี้แต่เนี้ยเหลือแค่นี้ค่ะ ปลูกเยอะ จะพามาดูพริกที่กล้าไว้นะคะ เพิ่งเริ่มขึ้นทยอยขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าพริกเขา ขึ้นช้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมญี่ปุ่นก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นว่าต้นเล็กๆอย่างนี้เวลาเขา ให้เขาโตนะคะ ต้นใหญ่ๆเหมือนอาทิตย์กว่าแล้วนะคะเนี่ย ขึ้นช้ามาก อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวนี่ขึ้นเร็วขึ้นดีมากเลยค่ะ ต้องปลูกไว้อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันฝนตกบ่อย ถ้าเอาไป ตากฝนมันจะเปื่อย หอมที่ปลูกไว้ โดนฝนบ่อยๆเปื่อยหมดเลยค่ะ ตายหมดเลย พามาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ สวยไหมคะ ดอกไม้ค่ะ เอาไว้ไหว้พระ มันจะสั่นๆหน่อยนะคะ เอาใช้มือจับค่ะ สวยไหมคะ นี่คือไม่ได้ปลูกนะคะ ที่ ถ้าถ้าถ้าได้ ถ้ามีเขาต้นหนึ่งหรือสองต้นนี้ พอเวลาเขาหมาเขาแก่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องหว่านก็ได้ค่ะ เขาจะขึ้นเองเลย ดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรือง ยังไม่เป็นดอกค่ะ กำลังเป็นต้น ทุเรียนก็แซมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ต้นมะละกอ กำลังเป็นดอก สะระแหน่โดนมดลุม อันนี้ผักแพรว ทองค่ะ ทองเลื้อยตามรั้วเต็ม นั่นก็ ต้นมะรุม ต้นหม่อน มันแก้ว งามมากเลยค่ะ อันนี้ก็ ฟ้าทลายโจรนะคะ ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรมะละกอก็ปลูกเรียงกันไว้เงี้ยค่ะ ตะไคร้ เรียงกันไปเลย ต้นพริกตะไคร้ ดอกชมจันทร์ ดอกชมจันทร์นี่ ถ้าใครมี ที่บ้านไว้จะดีมากเลยค่ะ เวลาเราท้องอืดเนี้ย ตอนเช้าหรือไงลวกกิน เป็นยาระบายอย่างดีเลยค่ะ ถ้าทานมากๆได้กินสปอนเซอร์เลยค่ะ เที่ยวเข้าห้องน้ำ แต่มันจะไม่มีอาการ อันนี้ ต้นอะโวคาโด ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มีมะละกอเหมือนกัน นี่ผักที่หว่านไว้ นี่แตกแล้วค่ะ ผัก อันนี้ ไม่รู้จะได้ผลไหม นี่คือเอา พริกชี้ฟ้ามา ลงไว้ค่ะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะ ไม่ตายนะคะ แต่ว่า มันไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ฟักทองงามมากเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ที่ปลูกไว้ นี่ค่ะเป็นลูกเต็มเลยค่ะ เป็นลูก เริ่มได้เก็บกินแล้วค่ะ ลูกมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน อันนี้พรุ่งนี้ได้กินแล้วค่ะในพรุ่งนี้ กำลังอ่อนค่ะ กำลังหวาน ไปลวกกิน จิ้มกับ ลาบปลา จะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า พอดีจะทำลาบปลาค่ะ ก็เลยมาหาพวกหอมใส่ลาบ ลงมาหลังบ้านค่ะ มาหาพวกข่าตะไคร้สะระแหน่ นี่เลยค่ะ นี่ให้ดูผลงาน สวยไหมคะ กำลังสวยเลย ผลงานก็คือ อะไรที่เราซื้อมาแล้วทีนี้พอมาปลูกได้ก็ก็มาปลูก ให้ดูหอมแขก ให้ดูมันเพิ่งเพิ่งขึ้นเป็นบางต้นนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วหอมแขก อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ก็จะปลูกแซมเขาไว้ตรงนี้ก็มี หอมแขกนะคะ นี่ค่ะหอมแขก จะปลูกแซมกันไว้เนี่ยค่ะ นี่ก็หัวหอมแดงแล้วนี่เลยค่ะ เมื่อกี้ปลูกมันไป เพราะว่าเขาเลื้อยเข้ามา ตรงนั้นนะปลูกแตงไว้ค่ะ ปลูกแตงไว้ เดี๋ยวแตงขึ้นมันก็จะพื้นที่ตรงนี้มันก็จะไม่มีแล้ว มันก็จะเหมือนกันนี่แหละค่ะ ตรงนั้นแตง อันตรงนั้นลงเป็นแตงไทย แล้วก็พริก เห็นไหมคะ พริกที่ปลูก อันนี้ปลูกทีหลัง ปลูกทีหลังมันก็เลย มันจะเป็นต้นไม่เท่ากัน เพราะมันปลูกไม่พร้อมกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ทีหลังมันก็จะต้นเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นรุ่นๆไปอย่างงี้ อันนี้ยังไม่ได้ดาหญ้าตรงนี้ นี่ต้นตำลึง ไม่อยากให้เขาเลื้อยไปที่อื่น อยากให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนเนี้ย มะเขือค่ะ เห็นไหมคะ เห็นต้นมะเขือไหม นี่ พริกงามมากเลยค่ะ โดนฝน นี่ อันนี้นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้คือปลูกก่อนเพื่อนเลย เริ่มปลูก เริ่มตอนถ่ายคลิปใหม่ๆ ก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มถ่ายคลิปใหม่ๆ ก็นี่แหละ ที่มาถ่ายทำตอนแรกๆก็ตรงนี้เลยค่ะ นี่มะเขือ มันจะไม่เท่ากันค่ะ มันจะเป็นรุ่นๆอยู่ นี่จะพาไปดูบวบ นี่มะเขือค่ะ เริ่มจับดอกแล้วค่ะ อีกสักหน่อยก็ได้เก็บแล้วค่ะ นี่บวบค่ะ เอาไปลวก กินกับลาบ กล้วยก็งามแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนนี้ต้นเล็ก ทำยังไงก็ไม่ขึ้น ทีนี้ฝนตกแล้วทีนี้ เอาน้ำใส่เขา เขาไม่โดนน้ำ เพราะว่าน้ำผ่านเฉยๆ น้ำไม่ลงไปในราก ตรงนี้นี่จะเอาอะไรมาปลูกให้มันเขา พื้นที่ของเขาจะไม่ให้พื้นที่ว่างเลย คล้ายๆรักษาหน้าดินด้วยค่ะ เพราะว่า ดินมันชะ เวลาฝนตกมามันชะดินออกไปหมดเลย ทีนี้จะปลูกอะไรให้มันเต็ม พื้นที่จะได้ รักษาหน้าดินไว้ เวลาปลูก ครั้งหน้ามันจะได้งาม ตอนนี้คือเขายังไม่งามเพราะว่า เราไป เอาหน้าดินออกไง มันก็เลยไม่มีปุ๋ยมีอะไร มันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ทีนี้พอเราปลูกนู่นปลูกนี่เข้าไป ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ย มันทำให้ งามขึ้น ชะอมค่ะ อวดชะอม นี่ค่ะ ชะอม เห็นไหมคะ แตงโม แตงโมเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แตงโมเป็นลูกแล้วค่ะ แตงโมเป็นลูกแล้ว แตงโม อันนี้เขาเกิดเองนะคะ ไม่ได้ปลูก แตงโมนี่เขาเกิดเอง อันที่เราปลูกนะมัน มันไม่ขึ้นค่ะ อันนี้คือแบบเวลาเรากินแล้วทีนี้เราทิ้งเม็ดน่ะ ทิ้งเม็ดแล้วทีนี้เวลาเอาขยะมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเอง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปลูกพร้อมกันกับต้นเนี่ย ปลูกพร้อมกันเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่ต้นนี้เขายังไม่ขึ้นเลย น้อง เป็นน้องเล็กเลย นี่ค่ะ มองแม่สวนครัวค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกหมดแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่รอแต่เขาขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทอง นี่อยู่ในกระถางนี่ก็มีเพราะว่ากล้าไว้ ให้เขาขึ้นแล้วทีนี้เราก็จะเอาค่อยเอาไปลง เนี่ยฟักทอง ถ้าเขาขึ้นมานี่เต็มหมดเลยค่ะ พื้นที่ตรงเนี้ย นี่พริก นี่ค่ะ ปลูกพริกหมดแล้วค่ะ ตรงนี้ปลูกพริก แล้วก็มะเขือ ฟักทองก็แซมกันอยู่ค่ะ แตงก็เก็บกินหลายงวดแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ต้นพริกต้นนี้นะ งามจังเลย เพราะว่าเขาชื้นเนาะ มีใบแตงคุมไว้มันก็เลยงาม เนี่ยค่ะ หวาน ต้นผักหวานไปถึงไหนแล้วเนาะ ผักหวานไม่ไปถึงไหนเลย แต่ต้นนี้ไปแล้ว ต้นนี้คือต้นอะไร อ๋อ ต้นผักหวานเหมือนกันเหรอ นี่ค่ะ ผักหวาน ต้นผักหวาน อวดมะเขือหน่อย <laughs> อวดมะเขืออวดต้นพริก เห็นไหมคะ จะพาไปดูถั่วไปถึงไหนแล้ว จะได้กินไหม ถั่วก็เริ่มงามแล้วนะคะ ปลูกแซมเขาไว้งี้เหรอคะ ปลูกแซมๆกันไว้งี้ นี่ค่ะถั่ว เดี๋ยวจะได้เอา ทำ จะได้ทำค้างให้เขา มา เก็บบวบกันค่ะ ไปไหนแล้ว เอาลูกเล็กนี่เหรอ ลูกใหญ่เอาไม่ถึงค่ะ อยู่ข้างบนนู้นนะคะสามลูก ต้องหาไม้มา ยังไงคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ